ตอนที่ 33 มีสิ่งที่สำคัญกว่าต้องทำ เมื่อถึงบ้านแล้วระพีก็กุมมือปราณขึ้นชั้นบนเขาเดินไปหยิบกล่องปฐมพยาบาลแล้วเดินกลับมานั่งข้างๆพอระพีค่อยๆจับมือเขาให้แบออกปราณถึงได้รู้ตัวว่าตนนั้นกำมือมาตลอดทางเล็บของเขาจิกลงไปบนฝ่ามือจนเป็นรอย ความเครียดที่เขาไม่รู้ว่าตัวเองมีอยู่บอกออกมาผ่านรอยแผลพวกนี้ ระพีค่อยๆทานยาลงไปเบาๆเขาเห็นรอยแผลพวกนี้ตอนที่กุมมือกันเห็นแล้วก็ได้แต่สงสารและรู้สึกผิดเพราะมันบอกให้รู้ว่าระหว่างที่เผชิญหน้ากับปู่ใหญ่ ปราณต้องเจอกับอะไรบ้างและคนที่ทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ก็คือเขา เขาเองที่ทำให้ปราณต้องเผชิญกับปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาก็ยังไม่อยากปล่อยมือจากกัน ผมขอโทษนะเป็นความผิดของผมเองที่พาคุณมาเจอเรื่องยุ่งๆแบบนี้ รู้ตัวด้วยเหรอ ถ้าเป็นคนปกติคงบอกว่าไม่เป็นไรแต่ปราณเคยปกติเสียที่ไหน ปกติถ้ามีคนขอโทษแบบนี้คุณต้องบอกว่าไม่เป็นไรสิ ไม่เป็นไรกับผีสิเพิ่งจัดการอีแฟนเก่าไปต้องมาเจอบรรพบุรุษเรียกไปด่าอีกผมดูเหมือนคนใจดีเหรอ บรรพบุรุษใช้คำเหมือนกับปู่ใหญ่เป็นคนที่ตายไปแล้วเสียอย่างนั้นปราณเนาะปราณ ระพีถึงกับหัวเราะตัวโยกด่าได้แบบนี้แสดงว่าหายเครียดแล้วสินะ หลังจากนี้คงจะไม่มีแล้วมั้ง เขาหันไปแยกเขี้ยวใส่ระพีแล้วก็เปลี่ยนไปทำสีหน้าจริงจัง ผมว่าจะถามหลายทีแล้วแต่ลืมเซรั่มทาหน้าที่เอามาให้ดารินทำแบรนด์มันจะไม่มีปัญหาทีหลังใช่ไหม ไม่มีหรอกมันเป็นบริษัทเล็กๆในเครือที่เรามีอยู่ถ้าอานนท์ไม่มาเตือนผมก็คงลืมไปแล้ว หลายปีแล้วที่บริษัทนี้ไม่ได้ทำกำไรหรือเติบโตได้ตามเป้าถ้าไม่มีเรื่องนี้ก่อนผมอาจจะสั่งยุบมันไปแล้วก็ได้ งั้นเขานิ่งไปด้วยความลังเลแล้วค่อยๆถามเบาๆถ้าผมอยากจะทำมันต่อจะได้ไหม ใจหนึ่งก็อยากจะลองบริหารดูแต่ก็กลัวว่าตัวเองจะไม่มีความสามารถพอ ถ้าอยากทำก็ทำเลยคุณสามารถปรึกษาผมหรืออานนท์ได้ตลอดเวลานะทุกอย่างมันมีครั้งแรกเสมอถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ได้ไงว่าทำได้หรือไม่ได้ ผมทำได้จริงๆเหรอ ขอแค่ตั้งใจจริงก็พอ ระพีได้แต่คิดในใจว่าถ้าไม่ใช่อารมณ์เหมือนทุกครั้งคุณก็ทำได้แหละแต่กลัวว่าจะถูกอาละวาดใส่เลยไม่ได้พูดมันออกไป นี่ทำให้ปราณได้เข้าไปบริหารบริษัทเครื่องสำอางเล็กๆแต่เขาเลือกที่จะเก็บพนักงานทั้งหมดไว้แล้วทำตามคำแนะนำของอานนท์ หลายๆอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางดารินที่ขยันโพสต์ตามที่สั่งไว้ก็เริ่มมีคนกลับมาติดตามมากขึ้นเธอ ค่อยๆเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของตัวเองทีละนิดเพื่อเรียกความสนใจและก็ดูเหมือนว่ามันจะให้ผลดีด้วย วันนี้พวกเขาเข้าประชุมเพื่อวางแผนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ ผลตอบรับเป็นไปได้ด้วยดีหลังจากนี้เราจะเริ่มปรับภาพลักษณ์ของคุณให้ดูมั่นคงขึ้น หมายถึงยังไงคะ ก็แทนที่จะโหมใส่แต่แบรนด์เนมเต็มตัว ให้หันมาแต่งลุคสาวทำงานเรียบหรูแทน เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับไม่ควรจะผสมระหว่างของแพงกับของถูก เพราะกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มคนวัยทำงานและนักศึกษาที่พอจะมีกำลังซื้อ ทั้งแพ็กเกจโลโก้การจัดรูปแบบร้านควรจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือ เรียบง่ายแต่ดูมีเอกลักษณ์ พนักงานทุกคนรวมถึงดารินตั้งใจฟังเขาอย่างเต็มที่ เพราะรู้แล้วว่าสินค้าตัวนี้เป็นตัวชี้ชะตาของพวกเขา เขาหันไปมองดารินที่นั่งตรงข้าม อาทิตย์หน้ามีอัดรายการคุณเตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหม ค่ะ สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับโปรดิวเซอร์ก็เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เลือกชุดกับทรงผมที่จะไปถ่ายเท่านั้น ท่าทางของดารินนั้นทั้งนอบน้อมและนับถือเต็มที่ เพราะไม่ใช่แค่ให้โอกาสเธอลุกขึ้นมาใหม่ แต่ปราณแสดงให้เห็นว่าเขาทุ่มสุดตัวไม่ใช่แค่วางแผนอย่างจริงจัง เขายังจ่ายเงินเพื่อให้เธอได้ไปโปรโมทสินค้าในรายการทีวีอีกด้วย รายการจะออกอากาศก่อนวันเปิดตัวสินค้า1วัน เราจะเปิดตัวผ่านไลฟ์สดและจำหน่ายทางออนไลน์ ดังนั้นฝากฝ่ายการตลาดตรวจสอบความพร้อมอีกครั้งนะครับ อานนท์ซ่อนสีหน้าแปลกใจไว้หลังแล็ปท็อป แม้จะเห็นมาหลายครั้งแล้วแต่เขาก็ยังไม่ชินกับปราณในโหมดฉลาดและจริงจังแบบนี้ ไปล้มหัวฟาดพื้นที่ไหนมาหรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะไปทะเลาะกับใครอีกนะ เขาได้แต่ทุ่มเทช่วยอย่างเต็มที่และภาวนาให้ปราณเป็นแบบนี้ไปตลอด เขาจะได้หลุดพ้นจากวังวนอันโหดร้ายนี่เสียที หลังจากประชุมงานเสร็จพวกเขาก็แวะร้านอาหารก่อนกลับบ้าน ปราณที่หิวโซมาทั้งวันก้มหน้าก้มตากินจนไม่ได้สังเกตบรรยากาศรอบข้าง หลังจากกินไปเกือบหมดจานแล้ว เขาถึงได้เงยหน้าขึ้นมาแล้วสบตาคู่หนึ่งที่มองมาด้วยความเกลียดชัง เขารีตามองกลับไปยังดวงตาคู่นั้นแล้วหันมาสนใจอาหารตรงหน้าต่อ นั่นคู่กรณีคุณนี่ครับ อานนท์โพล่งออกมาหลังจากสังเกตเห็นกวิน แล้วเริ่มมองหาทางหนีทีไล่เผื่อว่าสองคนนี้จะตีกันอีก แต่ผิดคาดปราณยกแก้วน้ำขึ้นจิบด้วยสีหน้าเฉยเมยราวกับไม่เห็นกวิน ตอนนี้การทำตามเป้าหมายให้สำเร็จสำคัญกว่าการตบกับกวินเป็นล้านเท่า ไม่สนใจเลยเหรอครับ ปราณเบ้ปากแล้วส่ายหัว ผมมีสิ่งที่สำคัญกว่าต้องทำ ไม่เสียเวลาไปทะเลาะกับใครหรอก อะไรครับ เรื่องเซรั่มที่กำลังจะเปิดตัวเหรอครับ นั่นก็ใช่ เพราะถ้าเราทำให้มันประสบความสำเร็จได้โปรเจกต์ต่อไปก็คงจะง่ายขึ้น โปรเจกต์ ใช่ นี่คุณคิดไปถึงโปรเจกต์ถัดไปแล้วเหรอครับ ใช่ บริษัทยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายตัวที่เรามีสูตรแต่ยังไม่ได้ผลิตออกมา ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีก็อาจจะสามารถผลักดันให้พวกมันประสบความสำเร็จได้ จะทำแบรนด์เองเหรอครับ อานนท์ลังเลเล็กน้อย เพราะเดิมทีที่นี่เป็นโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางให้กับลูกค้า แต่ไม่เคยทำแบรนด์ของตัวเองขายมาก่อน โปรเจกต์ของดารินถือเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทุกคนพยายามทำเพราะไม่อยากตกงาน ไม่เชิง แผนหนึ่งคือทำธุรกิจให้ไปได้สวยแผนสองคือหาเงินให้ได้เยอะเพื่อเป็นทุนทำแผนที่สามแผนที่ใหญ่ที่สุด เขายังไม่อยากบอกใครเพราะอยากจะรอผลตอบรับจากงานนี้เสียก่อนและก่อนที่จะถึงวันนั้นเขาก็ไม่อยากเสียเวลาไปกับคนไร้ค่าอย่างกวินและณดล ตรงข้ามกับปราณที่มองไปยังอนาคตข้างหน้ากวินยังคงหมกมุ่นกับอดีตไม่เลิกรา การที่ต้องบังเอิญมาเจอปราณที่นี่ทำให้เขาหัวเสียมากและยิ่งโมโหมากไปอีกเมื่อเห็นว่าปราณยังดูปกติดีไม่สิต้องบอกว่าดีเกินกว่าปกติด้วยซ้ำใบหน้าขาวดูแจ่มใสตาคู่นั้นก็ดูสงบนิ่งตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่มีร่องรอยของคนที่บอบช้ำจากข่าวลือแม้แต่น้อย ตอนที่น้ำตาลออกมาโพสต์จนกลายเป็นข่าวดังเขาก็ดีใจจนเนื้อเต้นคอยเช็คข่าวตลอดเวลาเพราะอยากจะได้เห็นปราณล้ม ล้มเมื่อไหร่ก็จะเป็นโอกาสของเขาที่จะได้หัวเราะเยาะและเหยียบซ้ำ ถึงจะรู้อยู่เต็มอกว่าข่าวลือที่น้ำตาลสร้างขึ้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่เขาก็ยังอยากให้ทุกคนเกลียดปราณเหมือนเขา แต่คาดไม่ถึงว่าน้ำตาลจะโกหกเรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่ละครฉากหนึ่งทำให้ปราณไม่เพียงแต่จะรอดจากปากชาวเน็ตแต่บางคนยังแสดงความเห็นใจเขาด้วยซ้ำมันน่าเจ็บใจเสียจริงเจ็บใจที่ปราณไม่ลำบากอย่างที่อยากให้เป็นและเจ็บใจที่เริ่มรู้แล้วว่าตนเองคิดผิด กวินปลายตาไปมองณดลนั่งกินอาหารเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่ตรงหน้ายิ่งอยู่ด้วยกันมากเท่าไหร่เขายิ่งเห็นข้อเสียของคนรักมากเท่านั้นณดลทั้งงกและเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจเขาพยายามหลีกเลี่ยงการจ่ายเงินซื้อข้าวของแพงๆให้และที่น่าอายที่สุดก็คือณดลเลี่ยงที่จะจ่ายค่าอาหารแพงให้เขากับเพื่อนทั้งๆที่รู้ว่ากวินโม้กับเพื่อนไว้แล้วว่าแฟนจะเลี้ยง ช่างเป็นเรื่องน่าอายที่เขาต้องควักเงินจ่ายค่าอาหารให้ตัวเองและเพื่อนเพราะแฟนไม่ยอมออกมาจากห้องน้ำสักที ถ้าเขาเชื่อว่าณดลท้องเสียอย่างที่บอกก็โง่เต็มทีแล้ว คนที่ไม่ได้ขาดแคลนเงินแต่กลับตระหนี่ขนาดนี้ก็เป็นได้แค่อย่างเดียวคนเห็นแก่ตัว เมื่อก่อนพวกเขาต้องเจอกับแบบหลบๆซ่อนๆทำให้กวินไม่รู้จักด้านนี้ของณดลเขาหลงคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนรักที่แสนใจดีและตามใจ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาณดลไม่ได้ใส่ใจและแสนดีขนาดนั้นขนาดกวินเป็นหวัดเขายังไม่สังเกตเห็นด้วยซ้ำอุตส่าห์ทุ่มเทเพื่อชิงเขามาแต่กลับกลายเป็นตัวตลกให้คนอื่นแอบหัวเราะเยาะลับหลังณดลก็แค่รูปหล่อพ่อรวยแต่ไม่ได้มีหัวทางธุรกิจมากมายมิหนำซ้ำยังขี้เหนียวอีกต่างหากเขาเพิ่งได้รู้ว่าเงินที่ณดลควักจ่ายให้หรือซื้อของขวัญให้ เป็นเงินที่มาจากกระเป๋าของปราณณดลไม่เคยควักเงินตัวเองเลยสักครั้ง เมื่อเจอฤทธิ์ความขี้เหนียวของคนรักเข้าบ่อยๆความรักที่มีก็เริ่มลดน้อยลงไปทุกทีณดลขี้เหนียวกระทั่งไม่อยากจะตกแต่งคอนโดที่ใช้เป็นเรือนหอคิดแต่จะใช้เฟอร์นิเจอร์ตามที่โครงการตกแต่งให้ ขี้เหนียวไปเสียทุกอย่างแต่ถึงรู้ทั้งรู้เขาก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าทะเลาะหรือเลิกกันก็จะเป็นโอกาสให้คนมาสมน้ำหน้าเขา ทุกคนรู้ว่าเขาพยายามมากแค่ไหนเพื่อแย่งณดลมาดังนั้นจำนวนคนที่รอสมน้ำหน้าเขาก็มีไม่น้อยเช่นกัน เขาแพ้ไม่ได้อย่างน้อยก็ในสายตาคนภายนอก รักที่ไม่ได้โรแมนติกเหมือนที่จินตนาการแต่กลายเป็นโซ่ที่ผูกพวกเขาเอาไว้ด้วยกัน กวินข่มอารมณ์แล้วก้มหน้ามองจานอาหารเขาพยายามซ่อนสายตารังเกียจไว้ถ้าสบโอกาสเมื่อไหร่เขาจะทิ้งณดลทันทีแต่ก่อนจะถึงวันนั้นเขาต้องทำลายปราณให้ได้ก่อน อานนท์เดินตามหลังปราณออกมาด้วยความโล่งใจสายตาของกวินที่จ้องมาทำเอาเขาเสียวสันหลังวาบกลัวว่าจะเกิดเหตุในร้านอาหารเสียแล้วโชคดีที่ปราณไม่ให้ความสนใจ กวินมองตามแล้วแอบยกมือถือขึ้นถ่ายรูปปราณกับอานนท์ไว้เขาต้องรู้ให้ได้ว่าตอนนี้ปราณกำลังทำอะไรอยู่ และเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายมันเสียถ้าเขาไม่มีความสุขก็อย่าหวังว่าใครจะมีความสุขเลย จบตอนที่ 33